ชัยรักษาศิลป์ผู้บังคับกองพันพัฒนาที่ 2 กรมพัฒนาที่ 2 ครับ
เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 เวลา 9 นาฬิกา กองพันพัฒนาที่ 2 ได้จัดกิจกรรมวันพร้อมญาติทหารใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2554 ผลัดที่ 1 ขึ้น ณ บริเวณหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันพัฒนาที่ 2 โดยมีพันเอกชาญชัย ว่านเครือ เสนาธิการกองพลพัฒนาที่ 2 เป็นประธานในพิธี และมีพันโทอรรถชัยรักษาศิลป์ผู้บังคับกองพันพัฒนาที่ 2 ให้การต้อนรับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบก และเพื่อให้บิดามารดาหรือผู้ปกครองทหารใหม่ ได้มีโอกาสพบปะทหารใหม่หลังจากการฝึกภาคเบื้องต้นแล้ว ตลอดจนให้ได้เข้าใจถึงวิธีการปกครอง การบังคับบัญชา การฝึกอบรม และความเป็นอยู่ของทหารใหม่ในระหว่างที่เข้ามาอยู่ในกรมกอง อันจะส่งผลให้ประชาชนทั่วไปมีความเข้าใจและความรู้สึกที่ดีต่อหน่วยทหาร และพร้อมที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางราชการในการคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการทหารกองประจำการด้วย โดยในงานดังกล่าว ทางหน่วยฝึกทหารใหม่ยังได้จัดให้มีการแสดงของน้องๆทหารใหม่ด้วย เช่น การแสดงการชกมวยชายา และการแสดงการยิงปืนฉับพลันเป็นต้น ประกอบกับได้จัดให้มีบอร์ดนิทรรศการต่างๆ มากมาย อาทิเช่น บอร์ดภารกิจหรือผลงานของหน่วย บอร์ดการต่อต้านยาเสพติด 5 รั้วล้อมไทยพ้นภัยยาเสพติด และบอร์ดกิจกรรมการฝึกของน้องๆทหารใหม่เป็นต้น พร้อมกันนี้ทางหน่วยยังได้จัดอาหารว่างต่างๆ เพื่อไว้คอยบริการญาติทหารใหม่เป็นจำนวนมาก สร้างความเป็นกันเองกับญาติทหารใหม่เป็นอย่างดี